ตื่นเต้นมากขอมาไลฟ์ก่อนเวลาเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนตื่นเต้นก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์ก่อนเวลานะครับ <c oughs> สวัสดีครับผมขออนุญาตมาไลฟ์ก่อนเวลานะครับผมทุกคนตื่นเต้นไหมอ you guys excited now I'm very excited here. Oh my god, oh my god, so excited for today. Long time no see, really สวัดดสวด,ดีครับสวัสดีครับอยู่ในชุดนี้ไปเลยเพราะว่าตื่นเต้นมากนะครับ <c oughs> คืนนี้ผู้ผ่าทำไมน,น้องครามเหรอไม่ได้ทำอะไรครับผู้ผ่าไม่เคยทำอะไรครามอยู่แล้วทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ หวังไม่เคยทำอะไรคันอีกแล้วซอสอย่าฝรั่ซอสนะครับผมทุกคนอดูแล้วทุกคนอีกไม่กี่นาทีเองเนี่ยอีกสิบเก้านาทีเองจะได้ดู ep สามพร้อมกันแล้วทุกคนตื่นเต้นมากอยากดูเหมือนกันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว <c oughs> ทุกคนดูตัวอย่าง ep สามแล้วเป็นยังไงบ้างครับ <c oughs> I don't do anything it's not me it's not ผูผาอ่ะรอดูแล้วกันอุ้ยมีคนรีเควสตมาแล้วครับ <c oughs> รอดูแล้วกันครับผมออ้ยอย่างนี้เราเราต้องไปเรียนเชิญคนอื่นๆมาปะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนเชิญคนอื่นมาดีกว่า invite <c oughs> มาชิชูต้องเข้าแล้วเฮ้ย <c oughs> เริ่มเลยเหรอฮะเริ่มเลยเหรอ เธอไม่ได้ทำรุ่นน้องเธอทำปะก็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 ถือว่าใช่ครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้สั่งการอะไรเลยนะครับผม yeah it's not my order นะครับ it's not me I'm just come here and then watch oh what are you doing here ah okay and then okay finish finish แค่นั้นครับผม for that scene นะครับเธอสั่ง I'm not it's not mine นะ <c oughs> รอดูดีกว่าทุกคนรอดูดีกว่าว <c oughs> ันนี้เตรียมไม้เรียวรอแล้วอุ้ยเตรียมตีน้องคามเหรอครับ <c oughs> น้องคามดื้อมากนะทุกคน <c oughs> การมีเลฟอยู่ thank you ครับ เชือ่อได้อะไม่เชื่อลองไปดูแล้วก็ไหนๆทุกคนก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากแฮชแท็กนะครับผม two o r l d ep 3ด้เลยนะครับ two o r l d ep 3นะครับ two o r l d ต้องยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนะครับผมทุกคน but he is your bodyguard นะภูผานี่นี่น่นี่นีเดี๋ยวผมปักไว้เลยปักอันนี้นี่นะครับผมแอดมินมาแล um ้ว ฝากทัวร์ ep 3ด้วยค่ะเริ่มปั่นเทรนทุ่ม45ถอดเสื้ออีกไหมจะได้ปล่อยอยุงเฮ้ยไม่ใช่มีทำอะไรเนี่ยโอ้ตายน้องคามไม่ดึงน้องคามไม่ดื้แต่น้องนัดอีกเรื่องนึงเอ้าอหรือเปล่าสวัสดีครับผม I'm glad to see you in the r u l e s keep watching ครับ Hi กัน big fans from Pakistan okay thank you for become my fans นะครับ <c oughs> ถอดแทบหมดเลยค่ะลอนอุ้ยเลยเหรอ I saw clip MV guy say กันนั and P Mac is very piece of very funny นะครับผมอุ้ยตลกมากเวลาเวลาคุยกันตลบตลบ สวัสดีครับไอชีอีทุกคนครับผมทูสามารถรับชมได้เพียงที่ช่องทางไอชีอีเท่านั้นนะคะถ้าทุกคนมี v i p หรือว่าออสามารถสามัครเป็นพรีเมียมได้เพราะว่าสามารถดูได้ถึง4ยูเซอร์เลยทีเดียวนะครับถอดเสื้อตอนนี้มีคนทายานะคะครับซอเล็กมาไลฟ์ด้วยได้ไหมคะคิดว่าได้ครับผมเด,เดี๋ยวจะลองแกล้งเชิญเขามานะครับทีมกันนัดตอนพี่ไทยเผลอ ได้หรอทุกคนมันได้เหรอไม่ได้นี่เห็นไหมครับไอชีอีเนี่ยขนาดแค่โลโก้เขียวใช่ไหมครับไอชีอีหัวใจสีเขียวนี่เข้ากับไอชีอีเข้าไปอีกเลยนะครับผมเนี่ยตายแล้วายฟอร์มัสเชียใช่ไหมครับเอ็นดูซอเล็กไม่ทุกคนคือพอดีว่าซอเล็กเนี่ยมันเป็นแบบเราก็ติดมาแบบ เฮียอี e, อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดูมาแล้วก็มาดูว้าจริงๆที่ไทยเขาก็เป็นเฮียเหมือนกันแล้วเลยรู้สึกว่าแบบนี่แหละซอเล็ก so ขอขึ้นอุ้ยตายเพื่อนพักทำยังไ,ไงดีอ่ะ a อสโมโดเดิรเตอรหรอกอไลฟิดพักทุกคนต้องมาเป็นมามีภูผ,ผาเยอะนะครับเพราะว่าภูผาโดนกันแก้งจากทุกๆคนเลยก็เลยแบบน้อย <c oughs> เพื่อนพาร์ุโนินูนเอ้าเน็ดใครไม่ดีคนครับกันเน็ตมึงไม่ดีวะทำไมผมคุณเป็นสภาพนั้นนะครับอ ฮัลโหลทุกคนกันเน็ตหมุนไหมอ่ะหรือว่าเนตผมอะไรคันอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคนเน็ตเป็นไรครับเนี้ยพักคือพักหน้าเบอร์หรือว่ากันเบอร์แบบมาลักเชิญวะไอ้แบบกางไรเลยแย่แล้วไม่ได้เฮ้ยได้ดิฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเราจะ อืมเราจะมาข้ามมาข้ามมือไไม่ได้บอกเลยวันนี้ต้องจับตาดูเจ้าเลยนะครับไม้เด็ดนะเจ้านี่ไม้เด็ดนะไปปะตลกอ่ะวิแรงมากเขาบอกพี่การพิกเซลมากทุกคนรอแป็นึงนะคมาบผมก็สัญญาณเต็มนะครับเนี่ยติวๆๆเลย งสวัสดีครับทุกคนจริงปะอุ้ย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 ,ยมีคนมามีคนมานี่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 นจันเจ้าห้าวดองดองดองแน่ดอง,ดอง,ดองแน่แใครใครอ่ะนี่ยังไงละ่ะอน,นียังไงละ่ะเพื่อพื่างเฟื่อ์ห่อนได้คร,รับพี่สวัสดีครับทำไมโผลมาแล้วหล่อเลยครับ สวัสดีครับดีครับว้าเ<ะ>พียมทอยพี่โผล่มาแล้วแบบว่าไม่เกรงใจผมสองอะนะเลยครับพี่เออทําไมผมมาแล้วหล่อเลยอะเฮ้ยมันไม่เท่าเทียมกันนะดิพี่แม็กอยู่ไหนครับอยู่ข้างน,นอกครับผมอ่าพร้อมอยังพี่อยู่ใช่อ,อยู่ข้างนอกอ่าโอ้พร้อมเสมออยู่แล้วพร้อมมานานแล้ว วันนี้จับตาดูจันเจ้าหน่อยนะพี่นะมือขวาไงมือขวาอะไรนะวันนี้จับตาดูจันเจ้าพี่หน่อยนะมือขวาเอกลยนะขอให้จับตาดูเฮ้ยจันเจ้าหน่อยน้องนัดมาแล้วกันมาแล้ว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 ไหนอะไหนอะแวเนี่ยไม่เห็นนะกับแล้วนะแต่เห็นอ่านอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์บอกว่ากันอะไรนะเติมเด็ดด่วนเราไหวมากสวัสดีครับ สวัสดีครับจบครับพี่สวัสดีครับเหอนสวัสดีไม่เห็นเห็นหน้าผมไม่ยังเนี้ยไอจีพี่เป็นเงี้ยอดีพี่แม็กเห็นเห็นหน้าไม่เห็นหน้าใครเลยหรอเห็นทุกคนยกเว้นกันเอ้าน้องนัทอยู่แล้วดกวาไม่ต้องถามคำนี้ใช่ไหมพี่ชายโอ้โหกัปตันกัปตันกัปตันสวัสดีครับทุกคนขอบคี่มาก ดีมากพวกคุณพวกคุณลุมผมนะในเอกพวกคุณลุมผมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจ้ของวันเกิดไปไหนจ้ของันเกิดไปไหนนั่นอะดีไม่มันไลฟ์ได้สี่คนไม่ใช่เหรอเออพี่ม่อนนะพี่ม่อนนะเอาเอาเขาเข้ามาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราดูว่าแบบ๋ัวผมขอไปเชิญชวนแป๊บจะบอกอะไรให้ฟังว่าวันนี้ ep สามมีแฮชแท็กแฮชแกทูเวิล ep สมนะครับทุกคน ใช่แล้วตอนนี้เริ่มเล่นเทแล้วนะครับเริ่มเล่นเทได้แล้วที่พิดลงไปเลยตื่นเต้นสงสารกันสงสารกันทำไมต้องสงสารนะ EP เนี้ยทุกคนต้องสงสารผมอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเป็นผู้สุกกระทำในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วไม่มีไทวุลีพี่กันเลยครับใช่ใช่เราอ่าเรามาคุย จะเรื่องวันนี้ดีกว่าลองค้าใช่แล้วมาคุยเรื่องวันนี้ดีกว่าด้แต่ผมบอกเลยนะ EP ทุกคนต้องสสารผมอยู่ดีผมไม่ได้ทําอะไรเลยคนมับอกว่าไอ้ผมเป็นคนทำเป็นคนจะมาแบลวไม่ได้คุณเป็นคนสั่งการเฮ้ยพี่ม่อนมาแล้วเฮ้ยทุกคนแต่สื่อคุณมีหลักฐานไหมครทุกคนผมมีอะไรอยากจะเสนอแนะแป๊บหนึ่งคือมันมีอย่างนี้พี่ไอชีอีตอนนี้ย w Worlds เราออนที่ไอชีอีใช่ไหมครับซึ่ง ทุกๆคนก็สามารถเข้าไปดูได้แน่นอนว่าเ็สามารถเป็นพรีเมียมได้เลยคือได้ดูแบบโอเคใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้ทูเ l ิลส์เราอะติดท็อปห้าทุกคนทำยังไงครับ็นยังไงก็คืออยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันดูซ้ำครับดูไปอย่างนั้นนะฮะดูกันเยอะๆครับดูในแอปกันเยอะๆดูเสร็จแล้วก็ดูซ้ำดูเสร็จแล้วก็ดูซ้ำครับผมอาคือเราเปิดทิ้งไว้เลยรันไปเรื่อยๆใช่ไหมได้ครับพี่ เอาจริงซีรีส์เราดูสามได้นะพี่เพราะว่าแบบข้างในมันจะมีแบบรายละเอียดที่เหมือนแต่ละอีพีทุกคนจะต้องค่อยๆดูไงครับ<า>ขมันจะมีรายละเอียดที่มันจะแบบเหมือแนบบสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอยู่อะอ<า>เป็นแบบว<ม>่าบางรายละเอียดมันต้องแบบ<น>มันต้องย่อยใช่ป่ะมันต้องแบบว่าอาจจะดูครั้งหนึ่งยังย่อยไม่ละเอียดต้องดูสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องรละเอียดละรายละเอียดเลยคือลยเหลวเลยเออเฮ้ยพี่มอนมาจอยไหม มอนจอยได้หรือเปล่าคุณพี่้งเขาเขาเขาขึ้นมามันได้ตีคนไงนี่มีใครอยู่ด้วยกันไหมครับแบบว่าเรามากคนไหนออกพี่พักไม่แล้วคนไหนออกเดี่ยวเดียวโอเคโอเฮ้ยโอนออย่างนี้มาล่ะเราแบบี่เราทำงานไม่ต้องทำอยากเอาไปหน้าเดี๋ยวผมออกแล้วไปวิ่งฉุกไหมได้ใครไม่เหมือนออกให้พี่มอนขึ้นมาโอเคนี่เราอเราจะมางวันนี้เลยฮะ ครับนี่หน้ากล้องโอเคมาหน้ากล้องแบบเี้เดี๋ยวนะแต่แต่ถ้าผมแต่ถ้าผมแต่แต่ได้แล้วนะแต่ถ้าผมออกก็คือทุกคนก็ต้องหันเรามาสามคนสามคนสามคนเฮ้ยงั้นเราลองดูก่อนพี่ลองดูก่อนคุณหมออ่าสามคนอ่า่้พเกินออกไปก่อนให้พี่มอนเข้ามาจบนะทีมันต้องเป็นแบบนั้นแหละเออเดี๋ยวผมออกไปถูกต้องโอเคลาก่อนเพื่อนพักไม่ได้ดิสลับกันออกไม่ได้ดิ ใช่ใช่ผมเองผมเองเดี๋ยวเอาพี่ม่อนขึ้นมาพี่มาถึงมาถึงเอาไอ้พักออกแป๊กนึงแล้วเดี๋ยวสลับกันแป๊บนึงอ่ะกดปิดได้เลยเพราะว่าเราตัวผมอะเออไปเลี้ยงมุ้งเอาโอเคเอาก็ขอโทษทีนะครับเอางี้ระหว่างกำลังเชื่อระหว่างรอม่อนกาลังเชื่อนุคนจะเห็นนะเรามาทักทายแฟนกันดีกว่าสวัสดีครับทุกคนฮัลลโหอ hello i n t e r n a t i o ล a l fan h e l l ฮัลโหลฟอมฟอมไทยแลนด์ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเอี๋ยท้ายแหล์หลคิดถึงกันกันไหมครับผมชาแล้วใช่ตื่นเต้นไหมอีกแค่ประมาณ5นาทีเ <ผม S 2> ท่านั้น5นาทีของผม,ผมไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลยแล้วครับมันรัวมากเลยฮะแกอยู่พักกี่พึ่งไปอยู่กันก่อนพักโอ้ย<า>พักกห้ามไปอ้าวมอนถ้าม,อมอนนะ่อนเนี่ยม่อนไม่จอยจะให้สมไปแล้วนะเนี่ยจอยกลับมา ราจะให้โอกาสมอนอีกแจริงม้อนกันจะนันกันจะนับไม่แค่หนึ่งถึงห้าม้ันอยู่นะคิดว่ามอนอาจจะกดไม่ถูกใช่ไมม้อนจะกดไม่ถูกหรือเปล่าผมให้โอกาสคุณแค่ห้าวิเพราะว่ามันจะอีกห้านาที EP สามันจะมาไหนไหนระหว่างรอไหนใครใครทีมใครทีมพิทายกับใครทีมภูผาบ้างครับเอาอุ๊ยเรื่องอะไรผมก็โดนเสียแเรื่องบ้า ไม่เรื่องอยู่ทีมค้าไม่มีครับทีมค้าน่าจะมีคนเดียวนะครับเป็นเป็นบิ๊กแฟนอยู่ข้างๆคุณนะครับผมจบพี่มอน unable to j จอยไม่รู้เพราะเหตุใดดังนั้นจ็้องเป็คพักชวิตขึ้นมาครับผมไม่เป็นยังไงนะรอบหน้าจะให้พี่มอนเป็นโฮสต์ เฮ้ยเพื่อนพักอย่าเอาอาวุธเมืองสลัมใหญ่ไว้ต้องบนดีโอโใจเย็นคนนี้อาวุธหนนะครับคนนี้มีอาวุธหนักจริงจริงแล้วดูอาวุธผมดีมีแต่เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้นี่เต็มไปหมดเลยแล้วอันนี้พี่กันอยู่ร้านอาหารใช่ปะ่ะก็ฮ <ha>? ะเอาไหมครับไปข้าเน,นี้ยเลยมันเหมือนแบบมันเหมือนป้ายแบบร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านแบบร้านข้าวต้มอบดึก อ้าวเนี่ยจีก้าโอ้โหน่าแล้มอักนะเหมือนจริงพี่มอนอันเนบร์ทูจอยครับผมดังนั้นเราเชิญคุณพักเกาพงขึ้นมาแทนโอ๊ยรักโทษไม่ได้เลยนะไม่ได้ใักกอายุครับทุนไม่ได้เอาะอยากรู้ชื่อเก่าเลยเนี่ยแล้วผมอลีฟอร์เดครับ ครับเออวันนี้ทุกคนอย่าลืมนะแฮชแท็กนะครับผมทูอีพีสามนะครับอันนี้สําคัญมากเลยนะมาดูแล้วมาพูดคุยกันในแฮชแท็กนะครับผมแล้วเราจะไปเราก็จะไปสแตนบายอยู่ในนั้นใช่ใช่เราจะมสแตนบายก่อนนี่มีคนบอกว่าทีมพาร์ทได้ปะคะทีมพาร์ทได้ปะจ๊ะอุ้ยอุ้ยทีมน้องทีมเจ้าบอกเลยที่จับเจ้าหรอบอกเลย ีกแค่ีกแค่สามนาทีปะไหนขอรู้เวลาหน่อยอีกสามนาทีนะครับผมไอชีนะครับสมัคร VIP ด้วยนะทุกคนเออเป็นต้องเป็นแบบ VIP นะ everyone if you uh watch two worlds on ichi e นะครับ่อ please uh watch don't watch more than one times นะ because we want uh two worlds to be on the number five of trading นะ Top 5 and if you don't have an account of iCE you can register นะ because uh if you are uh premium member นะ you can watch 4K ครับอ่าเข้าใจกันทุกคน And modern 4K y o u t c h on 4U ขอบคุณสำหรับความพยายามขอบคุณมากครับพี่มือขวาอยู่แล้วครับเก่งมากจะบอกว่า EP นี้ EP นี้ จะเป็นการที่หลังจากที่คลามพยายามช่วยภูผาพยายามช่วยภูผานะครับผมเพราะว่าช่วยเพราะว่าไม่ใช่ EP2 ที่จะบอกทุกคนว่าที่คลามพยายามอยากมาช่วยภูผาเพราะว่าเพราะว่าคลามรู้ว่าถ้าภูผาน่ะจะขึ้นไปเป็นบรรทมบริษัทเนี่ยภูผาจะเกิดอันตรายนะครับผมก็เลยพยายามช่วยอันนี้คนหลายๆคนหลายๆคนมีความสงสัยตรงจุดนี้นะครับผมก็อยากอธิบายให้ฟัง ใช่ครับผมอันนี้คือความความพี่ชายี่ของ่ามในมุมความพี่ของขามใช่ครับเพราะว่าในโลกที่หนึ่งคือครามเขาสูญเสียภูผาไปแล้วแล้วเขาก็แล้วเขาก็คิดว่าแบบมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นในในโลกที่เขาข้ามมาครับผมือโลกที่สองใช่ได้ครับผมก็มาดูกันว่าหลังจากที่คลามพยายามไปช่วยภูผาแล้วที่ได้เห็นคลามโดนซ้อมทรมานจากคุณวายุเนี่ย จะดูว่าใครไปช่วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้านครับผมมาติดตามใน EP นี้เลยนะครับเล่นแฮชแช็กกันได้นะทัวร์ซสามจะบอกว่ามาแล้วนะครับทุกคนครับซีรี่มาแล้วทุกคนฝากด้วยนะครับผมแทากแท์ทัวร์ EP สามนะครับมาแล้วมาแล้วเลยคราไปดูกันเลยไหมครับพี่โอเคโอเคเราเรามาทําท่าหนึ่งก่อนไปก่อนไปไปเราทำ่าไ่ไหเป็นแบบเรียงอ่ะทำยังไงอ่ะสี่สี่ล็อกอ่ะ คือคือที่คือสองที่อยู่ข้างบนไงที่อยู่ข้างบนอยู่ตำแหน่งเดียวกันป่าวะคนละตำแหน่งอ๋อคนละไม่ได้อยู่ข้างนั้นอ่ะคนละตำแหน่งไม่เป็นไรอันนั้นทำทำมินิฮาร์ดครับผมฝากทุกคนแคปนะฮะแล้วก็ใส่แฮชแท็กดวยนะครับผมทัวร์อีพีสามครับเรียเรียร์นะครับเออนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมให้ทักทายนิดนึงน้องเดือนดาวมาทักทายครับ อันนั้นเนดาวเตือนดาวดเือนดือนดาวครับพอเททุกพอถักพอทนก็ครับน้องนัดไม่ต้องทําหน้าแบวไดไหมครับผมแบบมันเห็นแล้วแบบเฮ้ยว่าไงครับคุณคนคนฝั่งการทุกอย่างบายทุกคนบายเจอกันในแฮชแท็กนะวัสดีเลยกายครับสวัสดีครับมามที่สำคัญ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 ทุกคน หลังจากหลังจากซีรีส์จบแล้วนะครับผมจะมาคุยกันจะแล้วเจอในสเปซไม่แล้วใช่เราจะมาสเปซคุยกันแต่ว่ามันมีเรื่องใครพูดึ้นอคอเดชเลยคุณนักสิทธิ์ไหมครับแม็กขึ้นนเาะหรือคุณแม็กแม็กไม่ในแอคในแอคแอรทัวร์ไงอ๋อโอเคครับแอคทัวร์ไงใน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 แอคทัวร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันหลังซีรีส์จบได้ป่ะโอเคครับอ๋อไปแอร์เท้าทัวร์ขึ้นสเปซกันดีกว่าแล้วเราก็เขอบคุณทุกายที่มาด้วย บายบายทุกคนไปแล้วทุกคนไปแล้วสวัสดีครับบายบายไปแล้วส